ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงไม่คาดคิดเลยว่าหลงยิงยี่จะรวบรวมเกล็ดมังกรด้วยวิธีการเช่นนี้ในยามนี้ทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ทะยานสูงขึ้นไปยังต้นไม้ใหญ่ฝ่าเข้าไปในโพรงด้านบนลำต้น แท้จริงแล้วทางเข้ามันเป็นโพรงด้านบนของต้นไม้เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นระหว่างนั้นเขาได้สัมผัสถึงกลิ่นอายจากพลังที่ผันผวนรุนแรงสร้างความประหลาดใจให้เขาอย่างยิ่งเนื่องจากมันเป็นเหมือนกับครั้งที่ได้พบกับคางคกยักษ์ ในขณะนั้นทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ถอยฉักอย่างฉับพลันเพราะจู่ๆต้นไม้ยักษ์ย้ายได้กลายเป็นพญางูยักษ์ย้ายสีดำมันเปลี่ยนร่างแล้ว เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นมาในใจเขารู้สึกตกตะลึงขีดสุดเพราะก่อนหน้านี้เขาใช้ดาบ9ชั้นฟ้าทดลองเสียบแทงลำต้นไม้นี้ไปแล้ว ตอนนั้นเขาสามารถยืนยันได้ชัดเจนว่ามันเป็นต้นไม้จริงๆทว่ายามนี้มันกลับกลายร่างเป็นพญางูทมิฬไปต่อหน้าต่อตา พญางูทมิฬกวาดท่อนหางของมันเป็นวงกว้างโค่นล้มต้นไม้ในบริเวณใกล้เคียงจนราบลงมันขยับขากรรไกรอ้าออกก่อนจะพ่นปราณพลังสีดำเห็นเช่นนั้นก็ตระหนักได้ว่ามันเป็นพิษร้ายรุนแรง พี่ชายยิงยี่ช่วยข้าด้วยทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ตะโกนขอความช่วยเหลือเขารับพิษเข้าไปเต็มๆเนื่องจากถูกมันใช้ลิ้นพันรัดร่างไว้ส่วนพี่ชายยี่งอยี่ที่เขาร้องเรียกนั้นหายตัวไปยังที่ใดไม่อาจทราบได้หลงยิงยี่ได้เพ่นหนีด้วยความเร็วสูงสุดในทันทีที่ต้นไม้ยักษ์ย้ายปรากฏกลิ่นอายเข้าใจได้ว่ามันมีการเตรียมพร้อมไว้ก่อนแล้ว เฉินเซี่ยงเร่งทะลุทางผ่านมิติทันทีเมื่อได้เห็นว่าพญางูกำลังชักลิ้นกลับจึงไม่อาจรอช้าเขากระชับมั่นดาบ9ชั้นเหวี่ยงตัดลิ้นของมันแล้วคว้าร่างทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ไว้เร่งรีบทะลุทางผ่านมิติออกห่าง ด้วยเป้าหมายเป็นการค้นหาชิ้นส่วนเกล็ดมังกรที่มีความสำคัญ ดังนั้นเขาไม่คิดจะต่อสู้กับเหล่าอสูรร้ายขนาดยักษ์ย้ายเหล่านั้นให้เป็นการเสียเวลา ทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ยังคงอยู่ในอาการหวาดผวาผิวพรรณของเขาในยามนี้หมองคล้ำจากการถูกพิษเมื่อได้สติจึงหันสำรวจไปรอบๆอย่างเร่งรีบพร้อมตระหนักได้ดีว่าเป็นเฉินเซี่ยงที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ทันทีนั้นเขาก็ถอนหายใจก่อนจะทิ้งตัวลงนอนแผ่กับพื้น ขอบคุณมากเจ้ามนุษย์ แม้ว่าทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์จะถูกพิษเล่นงานรุนแรงมากขึ้นทุกขณะแต่เขาไม่ลืมที่จะกล่าวขอบคุณเฉินเซี่ยง กินมันก่อน เฉินเซี่ยงหยิบยื่นเม็ดยาต้านพิษส่งให้แม้ว่าพิษของพญางูทมิฬจะเป็นพิษร้ายรุนแรงแต่มันไม่รุนแรงในระดับพิษบุปผามังกรมินอีกทั้งชายคนนี้เป็นทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ตราบใดที่มีเม็ดยาต้านพิษเศร้าเชยะจะสามารถไหลเวียนพลังในร่างกายขับพิษได้จึงไม่จำเป็นต้องใช้เม็ดยาสาม บัวเทพ ผ่านไปไม่นานผิวพรรณของทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้กลับคืนเป็นสีแดง ข้าขอบคุณท่านอย่างสุดซึ้ง หลงยิงยี่น่ารังเกียจยิ่งนักข้ามองมันผิดไปจริงๆทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์กล่าวขึ้นสำหรับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเกล็ดมังกรนั้นเขายินยอมตกลงกับมันเพราะเห็นว่ามันมีชื่อเสียงในด้านดีๆแต่ตอนนี้ภาพลักษณ์ของหลงยิงยี่ในสายตาของเขานั้นได้เปลี่ยนไปเสียแล้ว แค่เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นข้าเฉินเซี่ยงแม้จะเป็นมนุษยชาติแต่ข้ามีมิตรสหายหลายหลากเผ่าพันธุ์ซึ่งข้าสนิทสนมกับมังกรหลายตน ในดินแดนแห่งโลกภายนอกข้ามีคนรักเป็นมังกรขาวเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ข้าหลงหลินหากไม่ได้พี่ชายเฉินไม่รังเกียจข้าก็อยากเป็นมิตรสหายกับท่านหลงหลินยิ้มขึ้นดูเหมือนเขาจะเป็นชายหนุ่มที่เรียบง่ายและจริงใจอย่างแท้จริง แน่นอนว่าข้าไม่รังเกียจ เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นจากนี้ไปพวกเราเป็นมิตรสหายกัน หลงหลินได้ยกให้เฉินเซี่ยงเป็นผู้มีบุญคุณจากการช่วยชีวิตแม้ว่าเฉินเซี่ยงจะเป็นมนุษย์แต่มีมิตรไมตรีที่น่าคบหาสำหรับเรื่องนี้เขาไม่เคยคาดหวังมาก่อนในจิตยามนี้รู้สึกขอบคุณไปถึงมังกรอาวุโสระดับสูง เพราะหากไม่อนุญาตให้เฉินเซี่ยงเข้าร่วมการทดสอบแน่นอนว่าเขาจะต้องพญางูทมิฬนั้นกลืนกินจนตกตาย หลงยิงยี่แท้จริงไม่ใช่คนดีผิวเผินแล้วมันดูเหมือนเป็นคนที่ดีมากในยามคับขันมันมักจะเข้าช่วยเหลือผู้อื่นอย่างคนเที่ยงธรรม คิดว่าทั้งหมดเป็นการเสแสร้งแกล้งแสดงเพื่อแหกตาหลงหลินกล่าวอย่างเจ็บแค้นเมื่อกลับไปข้าจะพูดเรื่องนี้กับคนอื่นๆหลงหลินเจ้าสมควรรู้เรื่องของเพ่ยจิน เพ่ยจินเคยบอกกับข้าว่าท่านแม่ของนางถูกกลั่นแกล้งเป็นหลงยิงยี่และพ่อของมันที่ใส่ร้ายที่สำคัญหลงยิงยี่เคยบุกไปหมายจะทำมิดีมิร้ายเพ่ยจินซึ่งนางเกือบได้ตกต้องเป็นของมันเฉินเซี่ยงกล่าว ถ้าเป็นเมื่อก่อนท่านพูดเรื่องนี้กับข้าข้าย่อมไม่เชื่อถือเลยทั้งยังจะมีความขัดแย้งกับท่าน สำหรับตอนนี้ข้าเชื่ออย่างสุดใจไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเพ่ยจินถึงได้จงเกลียดจงชังสองพ่อลูกคู่นี้เดิมทีพ่อลูกคู่นี้ได้เป่าหูพวกข้าไว้ไม่ให้ข้องแวะกับเพ่ยจินหลงหลินกล่าวข้าจะต้องขอโทษนางทันทีที่กลับไป เฉินเซี่ยงไม่นึกมาก่อนเลยว่าการที่คนอื่นๆต่อต้านและไม่สมาคมกับหลงเพ่ยจินแท้จริงแล้วมีหลงยิงยี่และพ่อของมันเป็นตัวการอยู่เบื้องหลัง หลงหลินเจ้าได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมาบ้างไหม เฉินเซี่ยงถามขึ้น ข้าได้รับในครั้งที่ข้าเก็บมันพลันรู้สึกถึงกลิ่นอายอสูรร้ายที่กล้าแกร่ง จากนั้นต้นไม้ก็ได้กลายเป็นพญางูหลงหลินกล่าวตอบ ตัวข้าได้มาถึงต้นไม้ยักษ์ก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งข้าได้ใช้ดาบเสียบแทงลำต้นของมัน แต่ก็ไม่ได้มีการตอบสนองใดๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วครุ่นคิดก่อนหน้าข้าได้เก็บชิ้นส่วนเกล็ดมังกรจากถ้ำในภูเขาลูกหนึ่งทันทีนั้นภูเขาทั้งใบได้กลายเป็นคางคกยักษ์ มันอาจเป็นข่ายพลังเคลื่อนย้ายรูปแบบอื่นที่สามารถเคลื่อนย้ายอสูรร้ายมาแทนที่ ดังนั้นต้นไม้จะไม่ได้กลายร่างเป็นพญางูเช่นเดียวกันกับภูเขาที่ไม่ได้กลายร่างเป็นคางคกยักษ์หลงหลิงกล่าวครั้นจึงนึกประหลาดใจขึ้นมาพี่ชายเฉินไม่นึกเลยว่าท่านจะสามารถสื่อสัมผัสถึงชิ้นส่วนเกล็ดมังกรได้ที่สำคัญสัมผัสของท่านว่องไวกว่าข้าเสียอีกหากว่าท่านเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วยามนี้ท่านจะมีชิ้นส่วนเกล็ดมังกรถึง2ชิ้น หลงหลินมันเป็นเพราะข้าได้ยินเสียงของเจ้าข้าจึงเข้าไปซ่อนตัวข้ารู้ว่าเจ้ากับหลงยิงยี่ตกลงแลกเปลี่ยนกันด้วยมุกโลหิตปีศาจวิญญาณกับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรเฉินเซี่ยงกล่าว พี่ชายเฉินท่านต้องการชิ้นส่วนเกล็ดมังกรนี้หรือไม่ ข้ายินดีมอบมันให้ท่าน หลงหลินกล่าวขึ้นก่อนจะหยิบยื่นชิ้นส่วนเกล็ดมังกรสีฟ้าครามให้เฉินเซี่ยง เจ้าไม่กลัวบ้างเลยหรือ ข้าเป็นมนุษย์ที่จะเข้าสู่สุสานมังกรครามข้าอาจมีเจตนาที่ไม่ดีก็เป็นได้เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มยามนี้เขายังไม่ยื่นมือไปรับมา ไม่เห็นมีสิ่งใดต้องกังวล ท่านไม่ได้ยินที่อาวุโสระดับสูงกล่าวไว้หรอกหรือ ถ้าท่านสามารถเข้าถึงสุสานมังกรครามได้ย่อมหมายความว่าบรรพบุรุษมังกรครามได้เลือกท่านแล้ว อีกทั้งยังมีผู้ที่โดดเด่นอีกมากมายที่เข้าร่วมการทดสอบคุณสมบัติและการทดสอบยังไม่ได้สิ้นสุดลงด้วยซ้ำหลงหลินหัวเราะขึ้น เฉินเซี่ยงรับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมาเขามีความต้องการจะเข้าไปสู่สุสานมังกรครามอย่างที่สุดเพื่อแสวงหาสิ่งที่เขากำลังต้องการ ข้าจะไม่รับมันฟรีๆนี่สำหรับเจ้ามันถือเป็นการแลกเปลี่ยนเฉินเซี่ยงควักเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงสำหรับเขานั้นมีเม็ดยาจำนวนมากมายและไม่เคยขาดแคลนแต่สำหรับหลงหลินเม็ดยาถือเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนัก นี่มันเม็ดยาผสานกระดูก ใช่จริงๆด้วยมันเป็นเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูง หลงหลินอุทานด้วยความตกตะลึงพี่ชายเฉินมันมีค่ามากเกินไปข้ารับมันไว้ไม่ได้ ท่านช่วยชีวิตข้าการมอบชิ้นส่วนเกล็ดมังกรถือเป็นการตอบแทน เฉินเซี่ยงยัดเม็ดยาใส่ลงในกระเป๋าเสื้อของหลงหลินพร้อมกล่าวยิ้มยิ้มสำหรับข้ามันไม่ได้ถือเป็นสิ่งล้ำค่าอย่างไรนักคิดซะว่ามันเป็นของขวัญจากข้า อย่าลืมว่าข้าเป็นมนุษย์ที่มาจากดินแดนแห่งโลกภายนอกย่อมมีสิ่งดีๆติดตัวมา ขอบคุณพี่ชายเฉิน หลงหลินกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนจะหยิบเม็ดยาขึ้นมาพิจารณา พี่ใหญ่ในบรรดาทายาทมังกรศักดิ์สิทธิ์ข้ามีมิตรสหายอันถือเป็นพี่น้องข้าสามารถติดต่อกับพวกเขาเพื่อช่วยให้ท่านได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรหลงหลินกล่าว แบบนี้จะดีไม่น้อยเช่นนั้นเราต้องเร็วขึ้นสักหน่อยเพราะหลงยิงยี่อาจไปเจรจากับพวกเขาเฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเกล็ดมังกรกับเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงเฉินเซี่ยงมองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้สะดวกยิ่งนัก หลงหลินเร่งการติดต่อผ่านตรายกหาพวกพ้องเพียงไม่นานมังกรสามตนได้ปรากฏตัวที่เหนือท้องฟ้าไกลที่ห่างเห็นเช่นนั้นเขาจึงกล่าวว่าโชคดีที่พวกเขายังไม่ได้ตกลงกับหลงยิงยี่ข้าได้บอกเรื่องที่หลงยิงยี่ไม่คิดช่วยเหลือในยามที่ข้าตกยากแล้วทำให้พวกเขารีบมาที่นี่เพื่อพบกับข้า ในทันทีที่เฉินเซี่ยงได้สื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายของคนจำนวนหนึ่งกำลังใกล้เข้ามาหลงหลินจึงกล่าวขึ้นด้วยความยินดีว่าพี่ใหญ่พี่น้องของข้ามาโน่นแล้ว เฉินเซี่ยงนึกไม่ถึงว่าหลงหลินจะมีพวกพ้องที่ซื่อตรงและกลมเกลียวเช่นนี้เพียงแค่ติดต่อสื่อสารบรรดาพวกพ้องของเขาก็รีบมาพบในทันทีดูเหมือนว่าทุกคนจะเชื่อถือในคำของหลงหลินไม่น้อยทีเดียว ไม่กี่อึดใจพวกเขาก็ได้พบกับชายสามคนที่ล้วนมีรูปร่างสันทัดดูกล้าแกร่งแต่ละคนมีส่วนสูงกว่าเฉินเซี่ยงประมาณหนึ่งชั่วศีรษะทั้งหมดมีใบหน้าแข็งกร้าวดุดัน น้องชายหลินข้อความที่เจ้าถ่ายทอดมานั้นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ หลงยิงยี่ทิ้งเจ้าไปอย่างไม่ใยดีทั้งที่เจ้ากำลังพบสถานการณ์แห่งความเป็นตาย ชายคนหนึ่งกล่าวถามด้วยน้ำเสียงขุ่นแค้นราวกับว่ากำลังจะคลั่งเสียให้ได้ ข้าเคยหลอกลวงพวกเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ มันจริงที่สุดถ้าไม่ได้พี่ใหญ่เฉินเข้าช่วยเหลือเอาไว้ข้าคงถูกพญางูทมิฬขมวบเข้าไปนานแล้วหลงยิงยี่เป็นพวกต่ำช้าด้วยความแข็งแกร่งของมันย่อมช่วยเหลือข้าได้แต่มันกลับตาขาวเพียงเห็นพญางูเพียงแวบเดียวมันก็เผ่นแน่ไปแล้วหลงหลินกล่าวอย่างแค้นใจเหลือแสนไอ้บัดซบนี่ยังเคยพยายามจะล่วงเกินเพ่ยจิน จากนั้นหลงหลินได้ไล่เลียงกับพวกพ้องของเขาถึงเรื่องที่หลงยิงยี่พยายามจะล่วงละเมิดหลงเพ่ยจิน ขอบคุณมากพี่ชายเฉินที่ช่วยชีวิตพี่น้องของข้า พวกข้าขอขอบคุณจากใจจริงบรรดาพวกพ้องของหลงหลินกล่าวขอบคุณไปยังเฉินเซี่ยงด้วยลักษณะนิสัยที่น่าคบหาของหลงหลินทำให้เขามีพวกพ้องที่รักใคร่กลมเกลียวนับถือกันประดุจดั่งพี่น้องร่วมสายเลือด หลงหลินกล่าวถามขึ้นว่าพวกเจ้าได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรเท่าไรแล้ว แล้วตอนที่ได้รับมันพวกเจ้าพบอันตรายเหมือนกับข้าหรือไม่ ชายทั้งสามส่ายหัวพร้อมเพรียงกันจากนั้นจึงเริ่มเล่าประสบการณ์ที่ได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรของแต่ละคนบางคนได้พบกับข่ายพลังที่เป็นกับดักเมื่อทำลายข่ายพลังจึงได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรบางต้องสังหารอสูรร้ายถึงจะได้รับมา ทว่าพวกเขาไม่ได้พบสถานการณ์ที่เหมือนกับเฉินเซี่ยงและหลงหลินเลยพวกเขาไม่เคยถูกซุ่มโจมตีโดยอสูรร้ายขนาดใหญ่ยักษ์ย้าย เท่า ที่ฟังมาดูเหมือนข้าจะดวงไม่ดีนะ เฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้ม จริงสิก่อนหน้านี้หลงยิงยี่ได้ติดต่อมาหาพวกเรามันบอกว่ายินดีจะแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนเกล็ดมังกรโดยจะใช้เป็นมุกโลหิตปีศาจวิญญาณเพื่อแลกกับพวกเราพวกเรากำลังคิดเกี่ยวกับข้อตกลงแต่หลังจากที่ได้ยินเรื่องของเจ้าพวกเราจึงปฏิเสธมันไปชายคนหนึ่งกล่าว คนอย่างมันต่อให้ชนะการทดสอบคุณสมบัติไปได้แต่มันจะไม่ได้รับการยอมรับจากสติวิญญาณแห่งบรรพบุรุษมังกันครามท้ายที่สุดมันจะไม่สามารถเข้าถึงสุสานได้ หลงหลินกล่าวข้าได้มอบชิ้นส่วนเกล็ดมังกรให้แก่พี่ใหญ่เฉินแล้วพวกเจ้าจงมอบมันให้แก่เขา เขาเป็นผู้มีบุญคุณต่อข้า เฉินเซี่ยงถึงกับสะดุ้งเนื่องจากจู่ๆหลงหลินก็พูดออกมาโดยไม่อ้อมค้อมเลยแม้แต่น้อยอีกทั้งเขายังต้องตะลึงงันยิ่งขึ้นเพราะชายสามคนต่างยินยอมพร้อมใจควักชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมอบให้เขาโดยไม่มีใครคิดจะสอบถามหรือเกี่ยงงอนใดๆมันสมควรเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจกันระหว่างพวกพ้องอย่างยิ่งจริงๆทั้งสามรู้ดีว่าผู้ช่วยชีวิตหลงหลินไว้คือเฉินเซี่ยงถ้าไม่มีเฉินเซี่ยงแล้วพวกเขาคงไม่ได้พบหน้าหลงหลินอีกต่อไป หลังจากเฉินเซี่ยงได้รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรเขาก็ควักเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูงแจกจ่ายไปยังชายทั้งสามคนข้าไม่คิดรับมันโดยไม่ตอบแทนนี่เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆพวกเจ้าควรรับมันไว้ พวกเจ้าจงรับไว้ หลงหลินกล่าวพร้อมยิ้มขึ้นด้วยความใจกว้างของเฉินเซี่ยงมันทำให้เขานึกตกตะลึงไม่น้อยแต่เขาก็เข้าใจได้ว่าเฉินเซี่ยงจะต้องมีเม็ดยาผสานกระดูกจำนวนมาก เม็ดยาผสานกระดูกอาจถือได้ว่ามีค่ามากกว่ามุกโลหิตปีศาจวิญญาณยามนี้พวกพ้องของหลงหลินรู้สึกยินดีเหลือที่จะกล่าวอีกทั้งเม็ดยาที่ได้รับมานั้นยังมีคุณภาพยอดเยี่ยม พี่ชายเฉินคิดว่าพวกเราควรจะแยกย้ายกันออกค้นหาชิ้นส่วนเกล็ดมังกรเพิ่มเติมพวกเราจะนัดพบกันอีกครั้งถึงเวลานั้นพวกข้าจะมอบชิ้นส่วนเกล็ดมัดดังกลางๆให้ท่านท่านเพียงแค่หยดเลือดลงไปบนชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมันก็จะเป็นของท่านและในที่สุดท่านจะเอาชนะหลงยิงยี่ได้หลงหลินกล่าวส่วนพวกพ้องอีก3คนไม่มีใครเห็นต่างหรือคัดค้าน ตกลง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพวกเราจะต้องคำนวณเวลาให้แม่นยำหนึ่งชั่วยามก่อนที่เวลาของการทดสอบจะสิ้นสุดลงพวกเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งที่นี่ เข้าใจแล้ว หลงหลินกล่าวส่วนคนอื่นๆพยักหน้าพร้อมเพรียงกัน กลุ่มของหลงหลินแยกตัวกันไปทั้งสี่ทิศทางขณะที่เฉินเซี่ยงย้อนกลับไปทางเดิมโดยทะลุทางผ่านมิติอาณาเขตลับแห่งมังกันครามนั้นกว้างใหญ่มากแค่เดินทางห่างกันไปเพียงเล็กน้อยก็จะไม่พบกันแล้ว เมื่อถึงเวลานัดพบกันเฉินเซี่ยงจะไม่รับชิ้นส่วนเกล็ดมังกรจากคนอื่นฟรีๆเขาตั้งใจจะแลกเปลี่ยนด้วยเม็ดยาผสานกระดูกระดับสูง เพราะตอนนี้เขามีติดตัวอย่างเหลือเฟือ หลังจากเปิดทางผ่านมิติมาไม่ถึงครึ่งชั่วยามเขาก็นำดาบ9ชั้นฟ้ามาตรวจหาทิศทางที่ชิ้นส่วนเกล็ดมังกรซ่อนอยู่ ข้าคิดว่าคางคกยักษ์กับพญางูทมิฬที่ปรากฏขึ้นนั้นจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับตัวเจ้า ข้าสันนิษฐานได้ว่าเจ้าเป็นคนแรกที่ไปถึงต้นไม้ยักษ์ย้ายนั้นก่อนหลงหลินทำให้ข่ายพลังสื่อสัมผัสและจดจำถึงตัวเจ้ามันจึงกลายเป็นบททดสอบที่กำหนดขึ้นมาตามความแข็งแกร่งของแต่ละคนเย่เอ๋อกล่าวเพราะก่อนที่เจ้าจะเข้ามามังกรอาวุโสไม่เคยย้ำเตือนในเรื่องสถานการณ์หรืออสูรร้ายขนาดยักษ์ย้ายที่น่าพรั่นพรึงเช่นนี้เลย เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วขึ้นหมายความว่าคางคกยักษ์กับพญางูทมิฬปรากฏขึ้นเพื่อต่อสู้กับข้า เช่นนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ข้าเท่านั้นจะสามารถรับมือได้แต่ถ้าเป็นหลงหลินที่มาถึงก่อนก็จะเจอบททดสอบที่เขาจะจัดการได้สินะ ข้ากำลังสงสัยว่าชิ้นส่วนเกล็ดมังกรมีอยู่เท่าไหร่แต่สมควรมีจำนวนไม่น้อยแล้วเป็นใครกันที่วางมันเอาไว้ หรือมังกันครามจะยังมีชีวิตอยู่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างสงสัยในอาณาเขตลับแห่งมังกันครามมีข่ายพลังที่เป็นบททดสอบจำนวนมาก มันจำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาลขับเคลื่อนทำให้เฉินเซี่ยงไม่คิดว่าตระกูลมังกรเทพจะทำสิ่งแบบนี้ได้ ข้าเองก็ไม่อาจรู้ได้เท่าที่คาดเดาพลังของเทพอสูรแห่งเต๋าสวรรค์แข็งแกร่งอย่างที่สุดแม้ว่าจะดับสูญไปเป็นเวลานานแต่พลังของเขายังคงสถิตอยู่เป็นเวลานานแสนนานเย่เอ๋อกล่าวการเข้าถึงสุสานมังกันครามจะทำให้พวกเราได้กระจ่าง ยามนี้ดาบเก้าชั้นฟ้าระบุทิศทางได้แล้วเฉินเซี่ยงทะลุทางผ่านมิติไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นไม่นานเขาก็มาถึงพื้นที่อันเป็นทะเลทราย เมื่อมองออกไปจึงได้พบก้อนหินขนาดใหญ่สะดุดตาจึงใช้ดาบเก้าชั้นฟ้าสื่อสัมผัสดูทำให้ค้นพบว่ามันมีปฏิกิริยาตอบสนองไปยังก้อนศิลานั้น ไม่อาจคาดเดาได้เลยว่าก้อนศิลาขนาดใหญ่นั้นจะกลายอสูรร้ายขนาดยักษ์ย้ายชนิดใด เฉินเซี่ยงเคลื่อนไปที่วนรอบก้อนศิลาทำให้แน่ชัดแล้วว่าดาบเก้าชั้นฟ้าชี้นำไปที่มัน จึงตระหนักได้ว่าภายในก้อนศิลาจะมีชิ้นส่วนเกล็ดมังกรซ่อนอยู่ เย่เอ๋อเจ้าคิดว่าอสูรร้ายจะเป็นตัวอะไร เฉินเซี่ยงถามความคิดเห็น ใครจะไปรู้เล่า แต่ถ้าเจ้าจะเก็บชิ้นส่วนเกล็ดมังกรจะต้องบดขยี้ก้อนศิลานี้ ถ้าเจ้าทำให้มันแตกละเอียดอสูรร้ายก็ไม่น่าจะปรากฏขึ้นมาได้เย่เอ๋อกล่าวบางทีครั้งนี้เจ้าอาจจะไม่เจอกับอสูรร้าย ยากจะชี้ชัดนักถ้าประเมินจาก2 ครั้งก่อนก็มีความเป็นไปได้ว่าครั้งนี้ข้าจะได้พบเจอมัน ตอนที่ข้าใช้ดาบเสียบแทงต้านไม่รักไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆแต่สุดท้ายพญางูยักษ์ก็ปรากฏไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงกระชับมั่นดาบเก้าชั้นฟ้าแล้วจึงสับใส่ก้อนศิลาขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายจนแตกกระจายและเห็นเป็นกองเศษซากศิลาขนาดเท่ากำปั้นจำนวนมาก เมื่อก้อนศิลายักษ์ถูกบดขยี้เฉินเซี่ยงพลันได้พบชิ้นส่วนเกล็ดมังกรเขาคว้ามันไว้โดยใช้พลังมิติเหนี่ยวนำเข้าหาตัวด้วยความระแวดระวังเป็นสำคัญ ดูเหมือนครั้งนี้จะมีโชคเฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นแต่แล้วรอยยิ้มนั้นไม่อาจสร้างเสียงหัวเราะขึ้นมาได้เนื่องจากเขาสังเกตเห็นกองเศษหินที่แตกกระจายได้กระพริบแสงสีแดงครั้งหนึ่งฉับพลันมันก็กลายเป็นฝูงผึ้งสีโลหิตจำนวนมาก อะไรอีกเนี่ย เฉินเซี่ยงสบถอุทานพลันเร่งรีบทะลุทางผ่านมิติออกห่างระหว่างที่เขากำลังเปิดทางผ่านมิติอยู่กลับรู้สึกชาที่แขนก่อนจะปวดแปลบขึ้นมาสิ่งที่ได้ค้นพบทำให้เขาถึงกับใจหล่นวูบ ต้องทราบด้วยว่ากายเนื้อของเขานั้นกล้าแกร่งอย่างยิ่ง อีกทั้งยังบ่มเพาะทักษะเทพต้องห้ามกายสวรรค์เพียงกายเนื้อสื่อสัมผัสถึงภัยคุกคามมันจะมีการเสริมสร้างพลังป้องกันขึ้นมาทันที ทว่ายามนี้เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ชัดเจนตรงแขนข้างซ้ายเมื่อหันไปสังเกตก็ค้นพบบาดแผลอันเป็นร่องรอยการเจาะทะลวงโดยบางสิ่งบางอย่าง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ